สวัสดีครับผมโจโฉ และสำหรับวันนี้อยู่กับผมโจโฉกันอีกเช่นเดิมนะครับแล้วก็น้องโจเหลานะครับว่ากันไปนะครับเราก็จะได้ถ่ายกับน้องเขาเป็น อี พี สุดท้ายนะครับน้องเขาไม่ได้ไปไหนนะครับแค่ไปเรียนที่จังหวัดชลบุรีนะครับย้ายที่เรียนนี่เราจะพูดกับคนดูไหมครับว่าให้กดติดตามอะไรอย่างนั้นครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องไอ้หลังคน ไอ้หลังคนพันดุด้วยนะ
อ่าแน่นอนครับผมว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับสองท่านนะครับเราจะยังไม่บอกนะว่าเป็นใครเดี๋ยวไปรอชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ยังไม่บอกเลย
ผมเข้าเลยผม
เดี๋ยวคุณนวัด
เรียวครับผมนนทวัฒน์เองทำไมอ่ะ
แล้วก็ป๋าอะไรครับป๋าอะไรครับป๋าเฟรมเก้าสิบองศาเว้ย
ป๋า ป๋าเฟรม สวัสดีครับผมวันนี้เป็นคุณเฟรมคุณรู้จักไหมเนี่ยคุณเหลา
เออ
ไม่รู้จัก
เขาเป็นใครอะครับ
อ๋อนี่คุณเป็นคุณโจเหลากับคุณโจโฉครับเป็นพี่น้องกันครับ
เป็นน้องเป็นน้องผมครับ
แล้วไอ้คนนี้คือใคร
อันนี้คือโจโฉครับ
แล้วมึงอะ
ผมนนทวัฒน์ครับผมเป็นแบบแขกรับเชิญเขาคุณก็เป็นแขกรับเชิญคุณมาแบบเยือนที่นี่ไงคือที่นี่เราเป็นป่าใหม่นะครับผมเป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับ
ใช่
ป่าของผมเอง
เออ
ครับ ครับผมผมอันนี้นี่คุณอันนี้เขาติดต่อมาหาสปอนเซอร์ว่าเขาไม่มีป่าลงแล้ว
เออก็รู้แล้วครับ อ๋อมีป่าลงแล้ว
ใช่ครับไม่มีป่าไปถ่ายคลิป
หมดไหลไล่หมดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เป็นวันเศร้าใช่ไหมเนี่ยเขาจะเขาจะไปไหนนะครับ
ย้ายไปต่างต่างจังหวัดครับแต่ว่าก็ยังไปมาหาสู่กันอยู่ในไอเด็กเวน
แน่นอน
เฮ้ย
คอเสื้อมึงจะยืดไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
ไม่คอเสื้อมึงจะยืดไปถึงไหนเนี่ย
จากไซส์ S กลายเป็นไซส์อะไรเนี่ยสภาพนี้ไซส์ M ไซส์ L
ไป
ไปคุณเฟรมเดี๋ยวเรา
ไปไหนก็ได้เอาไปไหนเนี่ย
วันนี้วันนี้คุณมีอะไรให้ผมรับประทานไหมครับผมในวันนี้
โอ้วันนี้เดี๋ยวผมมีอาหารวันนี้จะไม่จะไม่พลาดแล้ววันนี้จะมีอาหารของแท้
อ่าแน่นอนแน่นอนแน่นอน ใช่ครับผมคือมีคุณเฟรมมาเนี่ยเป็น
ครับ
คุณกูมานี่คุณได้ทดลองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมทำอาหารให้ให้กิน
อร่อยไหม
อร่อยหรือเปล่า
ก็แดกได้นะเอาง่ายๆเลย
โอเคครับโอเคก็เป็นอันนี้เป็นเมนูสุดท้ายด้วยนะครับผมที่ให้คุณเราเขาได้แดกนะครับผม
ก็พูดง่ายๆเลยว่าโจโฉจะไม่มีอีกต่อไปอะไร
มีมีครับมีอาจจะมีแต่ว่าอันนี้เป็นแบบว่าแน่นอนถูกไหม
อ๋อมีแล้ว แค่ผมคนเดียว น่าเสียดายที่เด็กไม่อยู่
เอาดิคุณพาดิเอาดิคุณไปเลยคุณผมจะบอกว่าป่าแห่งเนี่ยคือมันเป็นป่าที่แบบสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับผมแล้วก็ใกล้วัดด้วยคือไอ้เหลือมแดกเมื่อไหร่ก็เข้าวัดเลย
ไปเดี๋ยวผมพาไปแล้ว ตั้งแคมป์ได้เดี๋ยวผมว่า น่ากลัวนะ แต่ว่าตรงนี้มันมีคลองน้ำลำธารด้วยนะ
อ่าแน่นอนแน่นอนอ่าคุณจะไปดูไหม
อ่าใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวไป
ไปดูดิ
เป็นคลองที่แบบว่าเป็นแบบว่าสามารถแบบว่า
ดูพาผมไปดูหน่อยได้ไหม เออ
ตกปลาได้แน่นอน
เอออ่าเดี๋ยวผมหาเบ็ดมาตกเดี๋ยว
อ่าคุณ
ครับ
คุณคุณจะใช้เบ็ดเดียการใช้เบ็ดคุณมันเป็นแบบการแบบ
อ่ะเดี๋ยวผมลงไปจับเลยแล้วกันเดี๋ยวลงไปจับปลาสองมือเลย
ไม่คุณเป็นนักเดินป่าคุณต้องมีแบบว่าการจับที่แบบว่าเป็นป่าเขาทำกันป่าไปไหนอ่ะ ป่ามานี่ดิ
ผมก็งงไงไม่รู้จะไปทางไหนอ่ะ
นี่แหละเก้าสิบองศาเพราะงี้แหละ
เอาเฮ้ย โจโฉเป็นไรเนี่ย
อะไร
มาเฉย
ผมว่านะครับผมจะได้ใส่กับโจโฉแล้ววันเนี้ย
มาเลยครับผมยินดีต้อนรับ
เฮ้ย
มาครับมาครับผมทุกคนอันนี้เป็นป่าของผมเองนะครับใครอยากเข้ามาก็ติดต่อมานะครับ มึงรีบวิ่งไปไหนเนี่ย นี่เป็นแม่น้ำลำธารของเรานะครับนี่
เฮ้ยโจโฉอยากเล่นน้ำอ่ะ
เราสามารถตั้งแคมป์ได้นะครับ
ก็ลงเลยลงได้เลย
ป๋าอยากเล่นน้ำ
ผมนี่
อยากเป็น
เนี่ย
ลงได้เลย
ผมถีบอะครับ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโทษครับ
อันนี้นะครับผมผมจะบอกไว้นะผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเคยแบบเปิดให้แบบคนเข้าสาธารณะมึงดูมันทิ้งดิตีนมึงก็มาทิ้งขยะ
ไม่ไปกับ ป่าหน่อย
ช่วยเก็บขยะหน่อยเด้อ
ทิ้งขยะกันอย่างเงี้ยครับผมทำไมเขาไม่รักษาความสะอาดผมให้เข้าฟรีแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
เออนั่นน่ะสิ
ชอบมีปัญหา
อันนี้ซื้อไว้ซื้อไว้ประมาณกี่ไร่ครับเนี่ยป่าเนี่ย
อันนี้เป็นของเอ่อของพ่อแม่ผมอยู่แล้ว
โอ้โหสุดยอดมากครับคุณโจโฉ
ใช่ครับแล้ว พอดีว่าทางคุณโจโฉติดต่อมาก็เลยแบบอ่ะแน่นอนมาให้ป่าที่แบบว่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์นะครับมีทั้งขยะมีทั้งอะไรด้วยนะครับผม
สมบูรณ์ตรงไหนเนี่ย
มาครับเดี๋ยวไปทำอาหารดีกว่านะครับผมท่านผู้ชม โอเคไหมครับคุณเฟรม
จะทำอะไรครับ
วัน
เอาแล้วโจโฉมึงทำอะไรเนี่ย
มึงทำอะไร
กำลังหาดูอยู่ว่าจะทำอะไรได้มั้ง
คือวันนี้วันนี้เรามีของกินอะไรนะครับคุณบอกเมนูหน่อยดิครับเมนู
วันนี้ผมจะทำเมนูเบคอนเนื้อหมูป่า
เออเอ้ยคุณอะไรอ่ะ
เอาจริง
เป็นเนื้อหมูป่าเหรอครับ
โกหกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ไปนะครับ
แล้วถ้าไม่มีหมูอะครับ
แล้วเอาไง
มันจะร้อน
รู้สึกว่าคุณโจโฉจะใส่ผมตั้งแต่หลายหลาย อี พี แล้วนะครับเนี่ย
คุณใจเย็นดีอันนี้เป็นแขกรับเชิญของเราใช่ไหม
เออ ครับ
อืม
เด็กมายืนดีๆ
ไปหาแกล้งมันโอ้ย
อืม คือเดี๋ยววันนี้เราไปทำอาหารกินนะครับผม
ไว้ผมก็รักน้อง อยากกินปลาครับคุณปาล์ม
ก็คุณก็โดดลงไปแล้วก็จับปลาเองครับถึงจะได้แดก
เฟรม
คุณใน INFINITY Bank หัวทอง INFINITY Bank วะเนี่ย อ๋อ
อันนั้นเขามาตามมาคืน
อ๋อคุณเฟรมคุณเฟรมวันนี้เราไม่มีแบบว่าเป็นปลาให้กินนะครับผมวันนี้เราเป็นแบบเนื้อหมูป่าอย่างที่คุณโตบอกใช่ไหมครับ
มาคืนครับมาคืน ครับ ครับ ครับหมูป่าจริงเหรอครับเนี่ย
เอาเอาไงเราครับ
ไม่ผมถามคุณนะครับอ๋อคุณก็
อ๋อใช่ครับใช่
ได้
ใจเย็นเดี๋ยวคุณจะใส่ผมอย่างเดียวเลย
โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปเอาอาหารของกินก่อนแล้วกันนะครับผมไปทุกคนครับก็ฝากกดไลค์ subscribe คุณไม่พูดเลยเนี่ยเหมือนเหมือนรายการผมเลยนะคุณพูดเลย
ผมเป็นเชฟให้คุณแล้วกันไอเด็ก ฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำอาหารยังไงไป แค่นี้แหละรายการหมูง่ายๆ
เขารู้อยู่แล้วว่าทำอาหารยังไงอ่ะหลังพูดบ้างนี่อ่ะไอ
เออแม่งไม่พูด
อ่ะคุณหลังลองพูดดิ
ให้พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรก็ได้
เอาแม่งเลยดีไหมเนี่ย
มาดิ
เอ้ย
ไม่ได้
โจโฉไปไปกันเลยดีกว่าครับผมหิวแล้วตอนนี้แบบหิวมากเลยอ่ะแบบ
ฉิวเหรอครับฉิว
คือแบบว่ากิน
หิวอะไรครับ
หิวเข้าไปก็ไปจับปลาในคลองมาทำกินเอง
มันก็จะให้จับให้ได้
ไป เออ
ไปครับทุกคนไปครับไปดิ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 ทุกคน
โอเคนี่นะครับก็เป็นอ่าพวกไส้กรอกนะครับวันนี้อาหารเราก็จะมีแบบพวกว่าเบคอนไส้กรอกแล้วก็เนยตาจิงโจ้นะครับแต่ก็น่ากินดีแต่วันนี้ผมจะมา
เนยตาหลานยายรวย
จะรู้ที่ใครปะ
รวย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  ใครวะ
โอ้ยพังหมดเลยเด็ก
มาทำอาหารกันดีกว่ามา
พังหมดแล้วนะมึงทำ ไอ้เดี๋ยวย่าด่าพี่เวน
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณโฉคุณเหลาคุณเหลามาฟังนี้ ไป วิ่งหงุดหงิดว่ะมาครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารกันนะครับผมเราจะตั้งแคมป์แล้วจะอยู่นี่อ่าทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ได้ผมนี่ยัง
นะเดี๋ยวผมทำอาหารให้หลายๆคนกินนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นของโจโฉโจเหลามึงไปทำทำไมเนี่ย
ก็มันไม่ทำ
ไอโชก็ทำดิ
มันทำไม่เป็นมันทำอาหารไม่เป็น
เป็นดิ
มึงทำเป็นไหมเนี่ย
ไม่
มึงทำเป็นไหม
ไม่เป็น
โอ้โห กระทะนะครับผมก่อนอื่นนะครับทุกคนต้องล้างก่อนเดี๋ยวผมไม่ได้ล้างมาเพราะว่ามันลืมนี่นี่นี่ แล้วเผาเชื้อโรคครับ คุณกินไหมเนี่ยคุณเฟรม
กินครับกินครับผมว่ามันน่าจะปลอดภัยอาหารถูกหลักอนามัยนะครับผม
โอเคโอเค นี่ครับผม อืม
โอ้พี่
เฮ้ยมัน จะได้แดกไหมเนี่ย
อย่าทำกูฉุนว่ะมาครับผมนี่มามาใกล้ๆครับทุกคนนี่เราต้องใส่เนยกันลงไปก่อนนะครับว่าเราจะผัดกับเนยนะครับผมเนี่ย นี่ครับโอ้โหค่อนข้างที่จะน่ากินนะผมว่าเราจะใส่เนยลงไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ
ช้อนก็ไม่เอามาตะหลิวก็ไม่มี
มึงกลับไปไปเฟรม นี่ครับผมเดี๋ยวเราไอ้เฟรมมึงจะมาเบียดกูไหมเนี่ย เราต้องใส่เนยก่อนเพราะว่าไฟมันแรงไปเราไม่มี
ผมไม่ได้ตั้งใจน้องผมอุบาท
เร็วๆเดี๋ยวไม่แล้วอีกเฮ้ยมึงบีลงไปดิ อ่ะเดี๋ยวกูไม่กินแล้วนะเดี๋ยวกูไม่ทำให้กินแล้วนะเดี๋ยวกูกลับแล้วนะไอ้
มึงกลับไปดิถ้าอยากกลับนังอ่ะ
อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยพูดงี้เหรอ
ดูเขาพูดกับผมเนี่ยคุณเฟรม
เออโจโฉ
จัดการให้แป๊บนึง
คุณบีลงไปดิคุณบี
เอาเลย
จัดการให้แล้ว
ไอ้ต้นตีนนี่มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
โม
มึงฉุนนี่อะไรเนี่ย
โมโหใครมาเนี่ย
เวลาเอาไอเนี่ยดอกตีหน้าพี่เฟรม
มึงโมโหแม่มึงมามึงจะมาลงที่เขาได้ไง
สมองหมาจริงๆเลยไหม
โอ้ยทำยากกว่าอาหารเนี่ย
ร้อนก็ร้อน
กับข้าวเองไม่เต็มแม่นี่ กินอะไรยุ่งยากจังวะ นะครับ เฮ้ยมึงเอามันออกไปจากกูทีดิ
โอ้โห
โอ้น่ากินว่ะ
เข้ามาดิล้าง
โอ้มันเช็ดเสื้อหนู
หรือเขาจะรอกัน
อะไรอีกอะ
พี่ทำไมมาเช็ดเสื้อหนูอ่ะ
มึงก็มานั่งไอ้เฟรมนี่อยู่กูไม่เย็นแล้ว
หนูจะเช็ดอีก
เอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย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 
ผมรู้สึกว่าผมน่าจะทำอันเดียวนะเพราะว่ามันไม่มีใครแดกกับผมแน่ คุณเหลา น่ากินไหมครับคุณเหลาคุณเหลาน่ากินไหมครับ คุณเหลา คุณเหลาน่ากินไหมครับ คุณเหลาน่ากินไหมครับคุณเหลาน่ากินไหมครับ ที่เห็นน้ำมันเยอะเพราะว่ามันมันมีน้ำมันจากนี้ด้วย
น้ำมันจากเบคอนอะ
คุณเหลาชอบไหมเนี่ยพวกของอย่างเงี้ยชอบไหมครับ อ่าแน่นอนนี่เดี๋ยวผมมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเมนูนะเมนูเมนูนึงนะครับคือต้มกระดูกอ่อน
เฮ้ยกระดูกไอ้
เดี๋ยวผมตุ๋นให้กระดูกตุ๋นยาจีน คุณลังนะคุณลังกระดูกตุ๋นยาจีน
เฮ้ย
แต่ก็ดูคนแล้วนายหลัง
กระดูกคนเหรอไม่ใช่กระดูกหมา
อุ้ย
หมาตัวไหนตัวนี้ปะ
ตัวนั้นน่ะ
การเอาน้ำมันออก
สกัดสกัด
สกัดน้ำมันอ่อนนะครับผมนี่ใครแบบเป็นแม่ครัวแม่บ้านนะครับผมหาซื้อกระทะที่มันมีนี่นะที่มันบากออกมาอย่างเงี้ยมันจะได้
มันเหยือกน้ำอ่ะ
มันจะได้ออกมาได้อย่างเงี้ยเห็นไหมมันไถ่น้ำมันได้ไหมเห็นปะแต่ผมชิมก่อนอันแรก ไม่ร้อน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 
ร้อน
อร่อยครับ กินได้คุณลองกินดูครับคุณเฟรม ร้อนนะ
อืมอร่อยครับ
อะไรจริงวะเนี่ย
จริงครับเออนี่นี่ รำคาญผมอ่ะโอ้ออกไปก่อนดิผมรำคาญจริงๆโอ้โห
เป็นไงครับ
ร้อน
อะไรอ๋อร้อนโอเคโอเค
อืมอืม
อร่อย
กรอบไหมกรอบ
หมดแล้วมันก็มันอร่อยเป่าแล้วกิน
เดี๋ยวกูเป่าให้ดีกว่ามา ไม่เป็นไร
อ่ะ
อืมอ่ะหายละ
เอา
เอาไอ้หลังเสียมารยาทนะเนี่ย
พี่ก็ทำให้ครั้งสุดท้ายนะที่พี่ก็ทำให้นะ
เออ
แล้วพี่อมทำไมอ่ะ
ไม่ได้อม
อมได้ไงกูเป่า
มันเป่ากล้องก็เห็นมันไม่ได้อม
เขาไม่อมเข้าปาก
เอาเร็วๆเอาเสียมารยาทอีกอะ
หนูเห็นอยู่ว่าพี่อมเข้าปากอ่ะ
กล้องมันเห็นว่ามันไม่ได้อม
มันเป่าเฉย
มันเป่า
ไม่เชื่ออีกอะดูดิเขาก็บอกกันอยู่ว่ากูเป่า
เอาให้มันเป่าเองให้มันเป่าเอง
เอามึงเป่า กูไม่ทำละ
เอ้ยอันหนึ่งไม่หนูเลยหนูรู้พี่อมแล้ว
มันไม่ได้อม
ไม่ได้อมโอ้ย
หนูเห็นอยู่คาตาเลยเนี่ย
มันไม่ได้อม
มึงจะอะไรเนี่ย
ล้างเร็วล้างเร็วเร็วเร็ว
เอามึงกินชิ้นหนึ่งก็ได้อะชิ้นเดียวอะชิ้นไหนก็ได้มึงแล้วแต่มึงอะ อืมไอ้เหี้ย
อืมนั่นแหละจำได้เป็นไงล่ะ
หนักกว่าเก่าไอ้เหี้ยลีลาอยู่ได้
เป็นไงล่ะ อยากกินชิ้นจกพื้น
อืม
ไอ้ห่าแม่งก็กินชิ้นจกพื้น โอ้
อร่อยไหมครับเนี่ย
ไอ้หลังอย่าปีนเกลียว ไอ้หลังอันนี้เขาไม่เล่นเขาไม่เล่นด้วย
โหดจังวะ
อันนี้มันเกินเบอร์แล้วนะ
เอา
มึงไปด่าพ่อแล้วก็ด่าแม่เขาทำไมอะไรสอนมันดิมันมัน
ถ่ายต่อไปมึงไปตรงนู้นกับกู
มันสมควรไหมหลังสมควรที่ด่าพ่อเขาไหมเขาเป็นรุ่นพี่ไหม
ขอโทษ
ขอโทษพี่เขา ไปด่าพ่อพี่เขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวส่งส่งคลิปเนี่ยส่งส่งส่งให้แม่มันดูว่ามันอยู่ๆไปด่าพ่อเขา
เออหลอกไอ้เหี้ยแม่ตีกันนะ
ไม่มันไม่สมควรพอเขาเล่นด้วยมันมันเป็นอย่างเงี้ยขอโทษพี่เขาเร็วๆขอโทษครับพี่เขาเร็วๆ
มันไม่ทันขอโทษอ่ะมึงด่าเขาทำไม
แล้วทีพี่ด่าพ่อแม่หนูอ่ะ
อันนั้นคนละเรื่องเอาเขาเอาเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้ก่อน
คุณหลังอย่ามาตั้งคำถามมาคุณขอโทษพี่เขา
ชอบด่าพ่อคนอื่นรอบที่แล้วก็เคยด่าพ่อผม
พี่ด่าพ่อหนูก่อนไหมล่ะ
ไม่ไม่ไอไอไอเราเล่นกันนะไม่เท่าไหร่แต่ว่าไปด่าพี่เขาทำไมเขาเล่นด้วยทำไมทำตัวงั้นขอโทษพี่เขา
มึงด่าก่อน
กดดันไว้
ไม่ผมไม่ได้กดดันพี่มันมันมันคนรู้อะ
มันไม่สมควรพี่มันไม่สมควร
ขอโทษพี่เขาเดี๋ยวนี้แค่ขอโทษมันยากไหมจะขอโทษไหม
ขอโทษ
ขอโทษครับ พูดดีๆขอโทษแบบเต็มใจขอโทษแบบรู้สึกผิดไม่ใช่ขอโทษเพราะโดนบังคับขอโทษครับพี่พูดเขาเป็นรุ่น
ขอโทษครับ
ก็หนูขอโทษแล้วพี่จะอะไรอีกอ่ะ
อะไรแล้วมึงไปด่าเขาทำไมล่ะมันใช่เรื่องไหมกูถามดิมึงขอโทษเพราะอะไรเมื่อกี้เนี่ยมึงไม่ได้ขอโทษเพราะเต็มใจกูดูกูก็รู้เขาเป็นเพื่อนเล่นมึงหรอมึงไปด่าเขาน่ะคลิปนี้ต้องถึงเพจอีจัน
เอาเลย เข้าอีจุ๋มก่อนเลย
กูลงเพจอีจันด้วย
เข้าเพจนี้ก่อนเลยเฮียขับรถก่อนเลย ไม่ได้เกี่ยวกันเนาะเอาไม่เอาไม่เอาไม่
ก็เผ็ดหลานจะรวยได้ไหม
<laughs>
ใครเนี่ยกูงงเลยเนี่ย
เอาไว้ตรงนี้แหละของอ่ะไม่เก็บหรอก
เอา
กลับเลยปะ
มึงโดนคนดูด่าเนี่ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ยสภาพเนี่ยตอนเนี้ย
ด่ากูเรื่องอะไรกัน
ดูมึงทิ้งไว้ดิเนี่ย
ก็กูอิ่มแล้วคนไทยเป็นคนง่ายๆไปครับ
เอาเข้าไปไปไป
เอาเธอทิ้งโจเราอ่ะ
ทิ้ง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 ไม่กินแล้ว
แล้วโจเราอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวมาขึ้นรถ
เออ
เอานี่โจเราอ่ะ
ทิ้งทิ้งไอ้ไอ้มึงให้มันกลับด้วยไหมน่ะ
โจโฉโคตรแว้น
เดี๋ยวมาขึ้นผมไม่เก็บด้วย
เฮ้ยปั๊มปั๊มล้ม
เจ๊เจ๊
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยละกันนะครับผมคลิปนี้เดี๋ยวเราก็
ครับผมใครใครใครมาเจอนี่ก็
แว่แดกจ้ะ
เก็บไปทิ้งด้วยให้ผมด้วย
ให้เขามาเก็บทิ้งอีก
ไปแล้ว
จะเอาไปละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอขอบคุณป่าเฟรมด้วยนะครับ
กดติดตามกดไลค์กด subscribe ปากเฟรมด้วยนะครับผมนะแล้วก็ช่องนนทวัฒน์
ใช่ครับป่าเฟรมก็ศึกษา
nt ด้วยแล้วก็ช่องไอ้หลังคนพันดุนะครับผม
ใช่ครับแล้วก็ช่อง เจ เอ็น ที แล้วก็ช่องตี เอ็น ทีครับผมแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ฝากกดไลค์
ช่องตี
subscribe แล้วอยากไปให้เดินป่าที่ไหนหรือว่าไปถ่ายคลิปไหนก็คอมเมนต์บอกนะครับผมไปแล้ว